สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เราจะมาดูสิ่งที่คุณตาได้มีความสุขในการที่แกได้ทำ YouTube ในการที่แกได้คุยกับ FC อันนี้มันล้วนเป็นความสุขของคุณตา เหตุไฉนหนุ่มน้อยหน้ามน จะสั่งให้ตาปิดช่องแล้วกลับไปอยู่บ้าน มันกำลังทำลายความสุขของคุณตาอย่างเห็นได้ชัด คุณตามีรายได้จาก YouTube คุณตาได้คุยกับ FC คุณตาได้สนุกสนานในการที่คุณตาไลฟ์สดและการทำ YouTube เหตุไฉนหนุ่มน้อยหน้ามน มาสั่งให้คุณตาเลิกทำ YouTube เพราะเหตุใดครั้งนี้ FC คงเข้าใจและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กับสิ่งที่ผมได้พูดคุณตาแกมีความสุขในการทำ YouTube ถ้าสิ่งไหนที่ คนอย่างเราเป็นลูก เห็นคุณพ่อมีความสุข เราควรที่จะปล่อยใช่หรือไม่ ไม่ใช่ไปนั่งขัดขวางเขา ไม่ใช่ไปนั่งหาเรื่องให้เขาทะเลาะกันกลัวคุณตาดังกว่าคุณลูกใช่หรือไม่ มึงกลัวคุณตาดังกว่ามึงใช่หรือไม่ มึงสั่งให้คุณตาเลิกทำ YouTube เพราะอะไร การที่คุณตามีรายได้มึงสั่งให้คุณตาเลิกทำทำไม นี่คืออีกหนึ่งคำถามมึงอิจฉาคุณตาหรือไง หรือมึงกลัวคุณตาจะดังกว่า หรือ กลัวคุณตาจะได้ เงินมากกว่ามึง มึงออกมาตอบคำถามให้กูด้วยเพราะเหตุใดถึงให้คุณตาเลิกทำ YouTube ทั้งที่คุณตาได้ทำ YouTube มีความสุข มีรายได้จากการทำ YouTube มันอาจจะไม่มากนั่นคือความสุขของคุณตาความสุขของคนเป็นพ่อ ถ้าคนเป็นลูกอย่างเรา เห็นคุณตามีความสุขเราควรจะดีใจ เราควรจะปล่อยเขาไม่ใช่ไปใส่ร้ายเขาว่าเขามีกิ๊ก มึงไปใส่ร้ายคุณตาเพราะเหตุใด ว่าคุณตามีกิ๊กคุณตาอายุป่านนี้แล้ว มึงยังคิดอัปรีจังไรกับผู้เป็นพ่อของมึง มึงออกมาตอบประเด็นนี้ด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ มันออกมาดิ้นนะมันลามไปถึงมาดาม โดนมาดามตอบกลับว่าเขานู่นว่าเขานี่ มันไม่เคยออกมาตอบผมเลย สังเกตไหมครับแปลกไหมครับมันเริ่มกลัวละตอนนี้ เพราะสิ่งที่ผมพูดไปน่ะมันเป็นความจริงธุรกิจครอบครัวของมันแม้กระทั่ง แม่ผลไม้เขาดีกับมันน่ะขนาดไหน มันยังทรพีกับเขาเลยแม้กระทั่งพี่เขยพี่สาว มันน่ะเขาดีกับมันขนาดไหนมันยังทรพีกับเขาเลย เมื่อคืน มันยังไม่ตอบผมเลยผมถามมันว่าเครื่องบดมะพร้าวน่ะที่ซื้อมาเครื่องละ 4,500 บาท มึงเอาไปขายเขา ตัวละ 12,000 บาทจริงหรือไม่ วันนี้ผมจะขยี้มันเรื่องเครื่องบดมะพร้าวขยี้มันผมจะพูดให้ฟังเรื่องธุรกิจครอบครัว ครัวเรือนของมันน่ะ ธุรกิจตรงนี้มันทำอยู่แล้วเครื่อง บดมะพร้าว เห็นกำไรดีปุ๊บ มันก็กลัว ลุงกับป้าจะเข้ามาทำเหมือนมัน ขัดผลประโยชน์มันน่ะ ทั้งที่ลุงกับป้าไม่เคยคิดที่จะเข้าไปทำเลยเขาไม่เคยคิดเลยนะทุกคนก็ดีใจด้วยแต่มันคิดไปเองมโนไปเองว่าต่างๆนานาว่าพี่เขยพี่สาวจะมาทำจะเข้ามาแย่งมันเครื่องบดมะพร้าวมึงยังไม่ออกมาตอบกูเลยนะเครื่องบดมะพร้าวมึงเอาไปหลอกขายให้เขาตัวละ 12,000 จริงหรือไม่ทั้งที่ซื้อมาตัวละ 4,500 บาทแพงไหมครับสิ่งที่มึงทำอยู่ตอนนี้น่ะมันกำลังเข้าตัวมัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เรามาตั้งข้อสงสัยกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้ ข้อสงสัยที่สงสัยมากๆประเด็นในวันที่น้องหายในวันที่ 11 ผมตั้งข้อสงสัยเท่านั้นเองถึงหนุ่มน้อยหน้ามน ผมจะประจานหนุ่มน้อยหน้ามน คนหน้าจุดๆๆผมจะขุด จะให้ FC คิดวิเคราะห์ตามผมไปถึงพฤติกรรม ที่มันน่ะกำลังทำอยู่หลายคนสงสัยไหมครับ ในเวลาที่น้องหาย ในวันที่ 11 มันบอกว่ามันไปทำธุระแต่เช้า มันบอกว่ามันออกไปทำธุระกับน้าอีกคนนึงแต่เช้าออกไปซื้อนู่นซื้อนี่มั่วตัวแต่เช้า มันบอกว่าพอรู้ข่าวปุ๊บมันรีบกลับมาเร็วมาก เมื่อมันรู้ข่าวว่าน้องหาย มันรีบกลับมา มันเหยียบรถหูตาแลบเลย มันรีบกลับมาทำไมรีบกลับมาทำอะไรทำลายอะไรหรือเปล่า ในวันที่น้องหายน่ะ มันว่ามันไปนครพนมหรือที่ไหนไกลๆมันเหยียบรถแป๊บเดียวมาถึง ผมเลยต้องตั้งข้อสงสัยว่า มันลุกลี้ลุกลนอะไรหรือเปล่า หลายคนอาจไม่สงสัยนะ ตอนนี้น่ะผมชักเริ่มสงสัยเข้าแล้วหนุ่มน้อยหน้ามนเพราะอะไรเพราะปฏิกิริยา อารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอาการเหมือนคนจิตไม่ปกติ อารมณ์แปรปรวน อารมณ์ร้ายแรง ใครพูดไม่เข้าหู มันฟึดฟัดใส่ เวลาไลฟ์สด มันหัวเราะไปเหมือนคนบ้าน คนบ้าคนหลอน FC ลองสังเกตตามที่ผมพูดนะ มันเข้าข่ายเป็นคนโรคจิต ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วีรกรรมของมันที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีใครเล่าให้เราฟังหรอก มีแต่เขาพูดกัน เขาเอื้อมระอา มึงโจมตีเขา เขาไม่อยากจะพูดถึงประวัติ มึง ในไลฟ์สด เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ค่ามึง มึงไม่ได้มีค่าอะไรกับเขา ที่มึงมีตังทุกวันนี้เพราะบารมีของลุงกับป้า ยังไม่นึกถึงบุญคุณ ไอ้ลูกทรพี หน้ามนคนหน้าจุดๆๆ ไอ้หน้าแหลม มันพูดแต่ละอย่าง มันแถไปแถมา ข้อมูลกูได้มาเนี่ย ก่อนหน้านี้มึงไปไลฟ์สด ด่าว่าเขา เป็นไงล่ะ โดนตอกกลับบ้างน่ะ มันได้มีใครเล่าให้ฟัง เพียงแต่เขาพูดกันนะ เขาพูดถึงมันแม้กระทั่งน้ามึง พี่มึงอีกคนที่ไม่ใช่ป้าเขา ยังมานั่งพูดอยู่ที่บ้านป้าเลย เขาเอื้อมระอา มึงหมดแล้ว เตือนไม่ฟังห้ามไม่ฟัง น้าอีกคน พี่สาวอีกคน น้าคนนี้ก็ดีนะ เตือนอะไรตลอด แต่มันไม่ยอมฟังเลย อารมณ์มันคือไม่ฟังใคร น้าคนนี้ก็มานั่งคุยเอื้อมระอา ผมบอกว่าน้า ทำไมน้าไม่เตือนน้องน้าบ้างล่ะ โอ้ย หนูเตือนแล้วพี่ เตือนแล้วก็ไม่ฟัง ปล่อยมันไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ได้รับกรรมของมันเอง นี่คือสิ่งที่น้าอีกคนพูด เขาก็เป็นห่วงมัน วีรกรรมของมัน ต่างๆนานา กูได้ฟังก็เก็บจำข้อมูลเอาไว้หมด กูรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งน่ะ มึงต้องเล่นกู มึงต้องพูดถึงกู กูก็รอจังหวะ ที่มึงยังเล่นกูไม่จบ จนกูหมดความอดทน ข้อมูลนี้กูก็ต้องเอามาเล่นมึงเหมือนกัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ อีกหนึ่งคำถามที่ผมอยากประจานมันถึงไอ้หนุ่มหน้ามน หรือเด็กเลี้ยงแกะ ถ้าดูอยู่โปรดออกมาตอบคำถามข้อนี้ด้วย ป้าเขาช่วยมึง ถึงขนาดนี้ จิตใต้สำนึกของมึงยังไม่มีเลยหรือ เดี๋ยวจะเล่านิทานเรื่องนี้ให้ FC ให้หูตาสว่าง ผมจะลงคลิปแบบถึงพริกถึงขิง ให้กับ FC ได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเล่านิทานเรื่องนี้ พี่สาวช่วยมันถึงขนาดนี้ มันยังทรพีได้เนรคุณได้ นับประสาอะไรกับคนนอก คนแบบนี้ ไว้ใจอะไรไม่ได้ ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ช่วยเหลือมันไป มันก็แว้งกลับมากัด นิทานมีอยู่ว่า มีน้องสาวคนเล็ก น้าคนเล็ก ได้ทำการกู้ยืมเงิน กยศ.ในการศึกษาเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาท ฟังชัดๆ 30,000 บาท ส่วนน้าคนนี้ไม่เป็นไร เป็นคนดี โอเค ไม่ค่อยยุ่งเรื่องใคร แต่ประเด็นมีอยู่ว่า ป้าก็เห็นถึงน้อง ถึงความลำบากของน้องที่เป็นหนี้กยศ. 30,000 ก็เอ่ยปากยืมป้า ป้าก็ช่วยให้ยืมไป 30,000 บาท พีคตรงนี้ที่พี่สาวได้ช่วยน้องคนเล็ก แต่มีอยู่ว่าเงินที่ยืมไปคืนมาแล้วน่ะ 20,000 บาท ยังเหลืออีก 10,000 บาท ด้วยความที่พี่สาวคนนี้มีน้ำใจก็บอกว่าไม่เป็นไร เอาไปทำเกี่ยวกับห้องสตูดิโออุปกรณ์อะไรสักอย่าง เมื่อก่อนที่ป้าเคยไปนั่งไลฟ์สด น่าจะห้องหมักปลาร้า ไม่ใช่ห้องสตูดิโอ แต่มันออกมาพูดว่าไม่เคยช่วยนู่นช่วยนี่ ห้องมันทำทุกอย่าง ด้วยเงินของมันเองเพื่อช่วยป้าขายสินค้า เงินที่ป้าให้มันไป มันเอาไปทำอะไรชี้แจงด้วย